นี่คือคนแคระที่ปลอมตัวเป็นเด็กทารกเพื่อไปขโมยเพชร
โหยเนียนมาก ดูไม่ออกเลย
แนะนำหนังแคระกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของเควินอาชญากรจิ๋วที่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาจากคุก โดยคู่หูของเขาเนี่ยเพอร์ซี่มารับตัวไป แต่เพิ่งออกจากคุกมาไม่ทันไรอีพวกนี้
ก็เอาอีกแล้ว
เออทั้งคู่ก็ไปปล้นเพชร แต่สถานการณ์ไม่เป็นใจทำให้เควินเนี่ยต้องเอาเพชรไปใส่ไว้ในกระเป๋าของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง และติดตามพวกเขาไปที่บ้าน เพอร์ซี่เนี่ยจึงปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าให้เควินเนี่ยปลอมตัวเป็นเด็กทารกที่ถูกทิ้งไว้หน้าบ้าน ด้วยความที่ครอบครัวนี้เนี่ยอยากมีลูกจึงรับเควินมาเลี้ยง
แล้วเรื่องวุ่นๆเนี่ยก็เกิดขึ้นมากมายหลังจากที่อีมามี่โปโกะนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน
ตอนเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ยทุกคนก็งงว่าทำไมช้างน้อยของเด็กคนนี้เนี่ยใหญ่จัง แถมมีรอยสักที่แขนอีกตั้งหาก แล้วคุณตาเนี่ยก็ไม่ชอบขี้หน้าอีเด็กนี่เท่าไหร่ ไอเควินเนี่ยมันก็เลยเอาคุกกี้ไปถูตูดให้คุณตากินอีกด้วย จังไรมาก ชื่อเรื่องว่า Little Man อย่าลืมไปดูนะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
กูกูแกแก